อันนี้ก็คือบล็อกครอสจากเรื่องเซนต์เซย่าที่เราสั่งมาก็คือสกอร์เปี้ยนมิโร ต่อเสร็จแล้วนะคะทุกคน มิโลแห่งราศีพิจิก อ่าเรามาดูด้านข้างกันนะ นี่ด้านข้างเขาก็จะเป็นแบบผมเปียแบบหางแมงป่องนะ สวยงามแล้วผมก็ยาว อ่าเขาเป็นเทพเซนส์ฝ่ายดีนะคะถึงหน้าตาจะโหดโฉดไปนิดนึง นี่ เขามีหน้ามาให้หลายหน้านะคะ แบบถอดหมวกก็มีนะ สวยงามจริงๆเลยมิโล ต่อยากนิดหน่อยแต่ก็ อ่ามันเป็นงานละเอียดเนาะแต่ก็ต่อได้อยู่ล่ะ นี่แขนอะไรนี่ขยับได้นะ ขยับได้หมดนะฮะ นี่มิโล ปล่อยพิษ สวยงามมากๆเลยเนาะ